โตภวังชัยมังคลังตาโตโนมัง สุขังพลังอาวาหาวิวาโหชัยยามหามงคล วันนี้เป็นวันศุกร์ชัยศรีขึ้นสิบสี่ค่ำ เดือนมกราคมพุทธศักราชล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พรรษากลาง เป็นเดือนยามวันดีวันเศรษฐีอมตะโชค ตกใบนี้แม่นตกไม้จันขันใบนี้แม่นขันไม้แก้วคุณนางขุนแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญ อยู่สนล้อนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่ก้อยปักหน่อยสอยสังวาน อาหารหลายเหลือมากพร้อมทวนทั้งผู้พันและหมากเกียบ ก็ว่างหีบดาวดามาลาหอมสภาพทานจึงมีพระราชอาญาปกสิทธิชัยพรบวรแว่นวิเศษอดิเรกเตโช ชัยโกภวังชัยมังคลังดังนี้เป็นข้อ ปรากฏเขาเป็นปีสำริดที่ชัยโชคประกอบโชคเป็นมิ่งเมียขวัญ ตามสมควรโบราณแต่งไว้ขันดอกไม้ดี คุณแปรนี้พ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่ตายายฝนห้อยห้ำปีใหม่ฟ้าหันดังเดือนสาม ฝูงบ่าวงามมาโฮมนางงามขาแกงลอยห้างเป็นสองขอเป็นดองหักยิ่งลูกแก้วกิ้งยังประสงค์ ฝูงวงศาตายายเบื้องปูเจ้าหูแล้วตกแต่งขุนแผนแพงขมักลูกแก้วเป็นแล้วจึงงอมา มีทั้งอำผ้าหอมหอมเงาเครื่องรับเจ้าเหลือหลาย ทั้งตายายพ่อแม่เฒ่าแก่ ทั้งตายายพ่อแม่เฒ่าแก่และบ่าวสาวมานั่ง ล้อมย่อพระจับมือมาใส่ จะบ่าวมาอีก เพียงซ้ายเขา ย่อผ้าขวัญเพียงขวาเขามาอยู่ลี่ลายย่อผ้าขวัญเพียงซ้ายมาอยู่ลี่เลียนเวียนซ้ายและเวียนขวา นั่นแม่นโถงแขกเราฝูงผู้เฒ่านั่งทั้งหมดวันนี้ข่อยจะเชิญเอาขวัญผัวเจ้ามาเทียมเนื้อมาอยู่เหือในเคียง ข่อยจะเชิญเอาขวัญนางงามให้เข้ามาเทียมคู่ทั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ผูกแขนเจ้าบ่าวไปใส่ ให้เจ้ามาเชยชมขวัญผู้แก้วมาฮอดแล้วกับดอกขุมฟูงบานจุ่มเถือเหม็นดอกกับเก้าทับดอกเขากวนตา เกสางามตั้งไรเทียมเท่าไม่วันดีขวัญจุมสีสองเจ้าจะมาเข้าในกิ้งนี้วันนี้